ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมได้นำ เหรียญรูปไข่นะครับ หลวงพ่อน้อมวัดแพรกษานะครับจังหวัดสมุทรปราการ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับวันนี้ ก็เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญลาภผลพูนทวีนะครับหลวงพ่อน้อมวัดแพรกษา ปี2521นะครับ นี่นะครับ ลักษณะด้านหน้าจะเป็น รูป องค์หลวงพ่อน้อมวัดแพรกษาหันข้างนะครับ ครึ่งองค์ ด้านล่างก็ เขียนว่าลาภผลพูนทวีนะครับ ส่วนด้านบนเป็นฉายาของท่านนะครับพระครูสถิตบุญญากรนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังก็ จะเป็นบอก ชื่อวัดนะครับอำเภอและจังหวัดนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีด้วยกัน2บล็อกนะครับ เป็นด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับเป็นบล็อกลาภผลพูนทวีนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี ทั้งบล็อกหลวงพ่อโสธรนะครับกับบล็อกเสือเผ่นนะครับ ที่รับชมอยู่นี้ก็เป็นบล็อกหลวงพ่อโสธรนะครับครับเรามาเริ่มดูกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจำหน้าตาหลวงพ่อให้ดีนะครับ เน้นย้ำทุกคลิปนะครับต้องจำให้ได้ดีนะครับ นี่ครับ ดูลูกตาหลวงพ่อนะครับ จะกลมบล็อกสวยงามอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ศีรษะหลวงพ่อนะครับจะต้องกลมๆงดงามเลยนะครับ นี่ครับดูเหมือนมีชีวิตนะครับ นี่ครับ ดูให้ดีนะครับ ตัวอักษรนะครับฉายาของท่านนะครับ นี่ จะต้องเด้งๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ พื้นผิวจะต้องเรียบตึงนะครับ เรียบตึงไม่นูนไม่บวมนะครับ เส้นสายลายกระหนกจะต้องเป็นตุ่มๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดังที่กำลังส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ริ้วของจีวรนะครับจะต้อง แยกกันเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับแบบนี้ คำว่าลาภผลพุทธวีอย่างเงี้ยครับ จะคมๆเลยนะครับ สังเกตที่หางนะครับ จะต้องคมๆแตกลงมาสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ครับคำว่าลาภเป็นไหมครับพอสำเภาเงี้ยครับ จะแบบว่า แตกมาแบบคมๆนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นเส้นเหมือนคล้ายๆวงเดือนเต็มไปหมดเลยครับแถวนี้ แต่คำว่าทวีนะครับตรงนี้จะต้องมีเส้นแตกลงมาตรงนี้แบบคมๆนะครับ นี่ครับคมมากเลยนะครับนี่ตะแคงให้ดูนะครับ คมๆแบบนี้ครับทำให้ดูง่ายนะครับ นี่ พื้นผิวตึงนะครับ นี่ ออกปี21นะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับดูตั้งแต่หูลงมาเลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ปั๊มธรรมชาตินะครับเป็นแบบนี้ครับ ปิ้นไม่เยอะมากนะครับ ปิ้นธรรมชาติไม่เยอะมากนะครับ ตัวอักษรนะครับ ไม่เบลอ นี่ครับ ตัวอักษรจะไม่เบลอนะครับ แต่เด้งๆคมๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ พื้นผิวตึงนะครับ นี่หน้าหลวงพ่อโสธรนะครับจำให้ดีนะครับ จำเม็ดพระศกนะครับนี่ ต้องเด้งๆเป็นตุ่มๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ตึงนะครับพื้นผิวตึงนะครับ นี่อันนี้ก็เดิมๆนะครับ ผิวเดิมๆนะครับ ลมน้ำตาลนะครับมันปูหน่อยนะครับ นี่ครับ ดูข้างครับจำข้างให้ดีนะครับ ตัดได้สวยเลยนะครับนี่ นี่ครับ ตัดสวยงามมากนะครับจำให้ดีนะครับ ถ้ามีหลายเหรียญลองมาเทียบดูจำตำหนิรอยตัดให้ดีนะครับ จบดีครับ พระเหรียญดูข้างแล้วจบดีครับ นี่ครับหนีไม่พ้นนะครับ มันหนีไม่ออกอยู่แล้วครับตัวตัดข้าง นี่ครับ จำตรงนี้ก็ได้ครับนี่ครับ นี่ครับพลิกมานะครับนี่ ตรงรอเรือนะครับคำว่ากรนะครับ พลิกมาตรงนี้ครับ นี่ครับ เป็นรอยฟันหนูเงี้ยนะครับดูง่ายดีครับ รอยฟันหนูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดจ่ายตังค์อย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยเราต้องสังเกตนะครับลองส่องดู จำตำหนิของเราไว้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เหรียญลาภผลพูนทวีนะครับหลวงพ่อน้อมนะครับ หลังหลวงพ่อโสธรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ราคา หลักร้อยกลางๆ ถึง 1,000 บาทนะครับนี่ครับ เดิมๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกด Subscribe แล้วกดติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้มีพระอะไรก็จะมาแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับถือว่าเป็นค่าวิทยาทานไปนะครับนี่ เอาครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ